สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วินัย ไกรบุตรอดีตพระเอกดังหลังหายหน้ารักษาตัวภรรยายอมให้มีลูกเพิ่มเกิดมาเสริมชีวิตเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือเมฆ วินัย ไกรบุตรปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นหัสนัย ไกรบุตรปัจจุบันอายุ ห้าสิบสาม ปีแต่ยังใช้ชื่อในวงการเป็นวินัย ไกรบุตรเกิดวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นนักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์นางนาคเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนได้รับฉายาว่าพระเอกร้อยล้านเป็นนักแสดงที่พูดด้วยสำเนียงปากใต้ทั้งนี้ก่อนหน้านี้หลายคนคงได้ติดตามการไม่สบายของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเมฆ วินัย ไกรบุตรที่เจ้าตัวได้ออกมาประกาศข่าวดีภรรยาเอ๋กำลังตั้งครรภ์บุตรคนที่สามหลังปิดมานานหลายเดือนเรียกว่าทำเอาสนั่นวงการบันเทิงเลยทีเดียวโดยเขาเองมั่นใจว่าการมีบุตรคนนี้ช่วยเสริมชีวิตแน่นอนโดยบอกว่าแล้วเราก็คิดว่าลูกคนนี้ขอเป็นลูกที่มาเกื้อหนุนเรื่องของกิจการครับน้องเมิร์ชหมอประจำหมู่บ้านเข้าไปดูในเพจได้หมอดูดวงหมอวสุประจำบ้านเลยเขาบอกว่าลูกคนนี้จะมาค้ำจุนพ่อแม่แล้วก็ทำให้ผมพอลูกคนนี้มาอาการของผมก็ดีขึ้นกิจการก็ดีขึ้นทุกๆอย่างจะเกื้อหนุนพ่อแม่
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ
ขอบคุณครับ